อ่ากับเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นหนึ่งซิงเกิลใหม่ค่ะจากหนุ่มคนนี้เย้ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นยังคะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วอ่ะทักทายแฟนคลับหน่อย
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว เอส โอ เอส นะครับ ผมคชาครับ
ค่ะ อ่าฮะวันนี้คชาเป็นไงบ้าง
คชาวันนี้เป็นคชาฮะ <laughs> ล้อเล่น
<laughs> เดินทางมาวันนี้สะดวกเปล่า
สะดวกครับผมมารถยังไม่ติดมาที่นี่เป็นที่แรกเลยครับ
อือหือ โอ้โหดีใจมากเลยวันนี้เห็นได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีไปอีกหลายที่เลย
ใช่ครับ
อ่าฮะวันนี้มานี่ที่นี่ที่แรกเอาซิงเกิลที่มีชื่อว่า
ใช่ แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิดมาฝากกันอ่าฮะตอนแรกที่ที่แอลได้ยินอะ
มาฝากกันครับผม ครับ
ที่แอลได้ยินเหมือนแบบมันเป็นแบบเหมือนเพลงช้าก็แล้วแต่จะคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติออกมาแนวแบบช้าตลอดเลยตอนนี้ดูมีจังหวะขึ้นมานิดนึง
อ่า ใช่ เราคิดว่าเรามีเพลงช้าที่เอ่อพอสมควรแล้วประมาณสองเพลง ซึ่ง
อืม
ถ้าแฟนๆได้ฟังกันกลัวจะเบื่อซะก่อนเลยแบบทำเพลงเร็วขึ้นมาแบบเพื่อเปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง
ค่ะแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องราวความรักในแบบไหนคะแล้วแต่จะคิด
เรื่องราวเป็นเรื่องราวความรักในแบบที่ตอนแรกผมคิดเกี่ยวกับเรื่องแอบรักฮะเนื้อหาในเพลงเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องแอบรักแล้วผมก็ได้ไอเดียมาจาก
อ่ะฮะ
มาจากการจาม
จาม
จาม
จามแบบฮัทเชยอย่างเงี้ยเหรอ
เวลาฮัดเชยฮัดเชยอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่าอ่า
คนโบราณเขาชอบบอกไว้ว่าเวลาเราจามแบบฮัดเชยฮัดเชยสองทีเนี่ย
เออ
หรือสามทีเนี่ยแสดงว่าต้องมีคนแบบบ่นถึงเราหรือพูดถึงเรา เราก็เลยเอามาต่อยอดซะจากเรื่องนี้เราก็เลยเอามามโนเอามาเพ้อเองว่าคนที่เราแอบชอบอยู่เขาคิดถึงเราแน่เลย
อืม อ๋อเขาคิดถึงเราเราก็เลยจาม
ใช่เราก็เลยมโนเอาเองซึ่งตัวเพลงทั้งหมดเนี่ยก็จะพูดถึงการเพ้อเอาเองหรือมโนเอาเองนะฮะ
อือหือ อือหือแล้วแนวเพลงแนวเพลงแบบนี้เนี่ยเรียกว่าแนวเพลงแบบไหนเพราะว่าฟังจาก sound ดนตรีแล้วมันจะแบบเหมือนกับว่ามีลูกเล่นเยอะ
มันเป็นความจริงอะฮะโครงสร้างหลักๆของเพลงนี้ก็คือ easy listening แหละครับผมแต่มีโครงสร้างดนตรีที่มีอ่ามีสไตล์ของ
อือหือ
อาร์ แอนด์ บี ใส่เข้ามาแล้วก็มีกีตาร์ฟังก์เพิ่มเข้ามา
อือหือ อือหือแล้ว
มันก็เลยทำให้ดูแบบดูสนุกขึ้นดูแบบเอ้ยน่าจะขยับได้อะไรประมาณ
อ่ะแล้วตัว เอ็ม วี อะคะ
ตัว เอ็ม วี ก็จะเนื้อหาของ เอ็ม วี เนี่ยจะเหมือนตัวเพลงเลยครับก็คือ เจ้าผู้ชายใน เอ็ม วี ซึ่งผมไปเล่นเป็นตัวนั้นเนี่ย <laughs> ก็จะ
เออ Kacha เล่นเอง
ใช่เล่นเองก็จะไปแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งทำทุกวิถีทางที่จะได้ใกล้เขาแต่มันก็มีอุปสรรคตรงที่ว่าตัวนางเอก
อ่าฮะ อืม
เอ็ม วี เนี่ยเขารักสุนัขรักแมวแล้วตัวพระเอก
อ่า
เอ็ม วี เนี่ยแพ้ขนสัตว์
แพ้ขนสัตว์แพ้คือคือเจาะจงว่าแพ้ขนแมวไหมหรือว่า
แพ้ใช่ครับแพ้ขน
แพ้ขนแมวแล้วก็
ใช่คือเข้าใกล้ไม่ได้
เป็นยังไงอะ
พอเข้าไปใกล้ปั๊บแบบจะอยู่ใกล้ๆเขาเข้าไปใกล้ๆแล้วก็จามพอจามปั๊บเขารู้ตัวแล้วก็ต้องหนี
อืม
ไม่อยากให้เขารู้ตัวอะไรประมาณนี้
ค่ะแล้วคือที่เข้าไปเนี่ยคือเข้าไปแบบเขาเห็นตัวเราไหมหรือว่าเข้าไปแอบตรงหลังเสาหรือว่า
ไปแบบเนียนๆนั่งอยู่ใกล้ๆแบบทำตัวเนียนๆกลมกลืน
อ๋อ เออแล้วพอจามแล้วเขารู้เหรอ
พอเขาก็จะหันมามอง
ว่าเรา
เอ๊ะ หรือเอ๊ะเสียงใครอะไรยังไง
คนนี้อีกแล้ว
แล้วก็ต้องรีบเพ่น
อืม อ่าฮะ เอ็ม วี ออกวันนี้
<laughs> เรียบร้อยครับเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานเหรอ
พรีเมียร์เมื่อวานเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานวันที่ยี่สิบหกเหรอเออหลงวัน
ใช่ครับ นี่นี่ยี่สิบเจ็ดแล้ว
เออวันที่หก เอ็ม วี ออกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คาดว่ากระแสตอบรับดีมากแน่นอน
ครับผม
เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยขอเพลงของคชามาตั้งแต่คชายังไม่มาวันนี้
สาธุ
จริงๆจริงๆเมื่อวานมีขอไว้แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวคชาใกล้มาแล้วนะคะ ก็ดูคชามาวันนี้ก็เลยเปิดให้ได้ฟังกันเลยสำหรับหนึ่งเพลงนี้
<laughs> ครับผม
แล้วเพลงนี้ค่ะคชาได้มีส่วนร่วมในการในการทำซิงเกิลนี้เยอะมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีส่วนร่วมมากกว่าหลายๆเพลงฮะเพลงนี้ก็คือไอเดียคือแบบเป็นคนขอเสนอไอเดียทั้งหมดเลยก็คือนั่งคิดเรื่องแหละ
อืม อืม
ว่าถ้าตอนแรกได้โจทย์ว่าต้องเป็นเพลงเร็วนะเราก็มานั่งคิดเรื่องดูว่าเพลงเร็วเราจะทำ มีกิมมิคอะไรหรือจะสื่ออะไรเราก็ลองนึกสนุกสนุกน่าจะเป็นอะไรที่กวนๆแล้วก็นึกถึงเรื่องจามขึ้นมาได้นั่นแหละฮะ
<laughs> นึกถึงเรื่องจามก็เลยแบบว่าเอาเอาไปใช้ในใน
ก็เลยเอาไปเสนอพี่แม็กซ์สรันพี่แม็กซ์แคปเปล่าพี่แม็กซ์ก็บอกโอเคเดี๋ยวลองไปลองไปวิเคราะห์ดูแล้วก็ออกมาเป็นเพลงเลย
อ่าฮะ อืม แล้วมีท่าเต้นไหม
เพลงนี้ไม่มีท่าเต้นครับ
คือมันมีจังหวะไม่ได้ใส่ท่าเต้นหน่อยเหรอ
มันมีจังหวะใส่ท่าเต้นหน่อยเหรอก็มันก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีในคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างนี้แต่ปกติต้องติดตามมา
<laughs> เออต้อง ต้องไปติดตามเออต้องไปติดตามว่าแบบท่าเต้นของเขาจะเป็นยังไง
เพราะหลายๆคนก็บอกเอ้ยทำไมเพลงสนุกสนุกอย่างนี้ไม่มีท่าเต้นนะ
เออไม่ได้ไม่ได
เราเราก็บอกว่ามั้นตอนนี้มันไม่มีจริงๆนะฮะแต่ถ้ามีก็ไม่แน่ในคอนเสิร์ตอาจจะได้เห็นกัน
อืม ได้หรือว่าอาจจะเห็นในไอจีของอาชาก่อน
เออเฮ้ยยังไม่ได้คิดเลยนะ
<laughs> เคยเห็นกระชาชอบวาดรูปไหมเห็นในไอจีจะแบบว่ามีอะไรแปลกๆออกมาตลอดเลย
อ๋อจะชอบวาดรูปไหมมัน คนที่ตามไอจีอยู่ก็จะจะเห็นแหละครับว่ามันมันมันเป็นแอปพลิเคชันมันเป็นอะไรที่แบบเราว่างๆแล้วก็มานั่ง
อืม อืม
วาดสนุกสนุกลงแค่นั้นเอง
อย่างเงี้ยแฟนคลับของคชาเนี่ยเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีเพื่อนๆฟังอยู่ที่สยามสแควร์แล้วก็แบบว่าเฮ้ยคชาคชาเฮ้ยเราเคยติดตามผลงานแต่ว่ายังไม่มีไอจีคชาเลย
ครับ ครับ
ไอจีคชาอะไรเอ่ย
K A C H A underscore นะฮะขีดล่างนะครับ L O W B A T T ครับผม
ค่ะค่ะ บัญชีคชาโลแบท
โรแบทนะฮะคชาโรแบทมา
ค่ะโลแบท
follow กันเยอะๆนะครับผมใกล้จะหนึ่งแสนแล้ว
<laughs> อ๋ออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ล้าน
โอ้โห
จริงๆแหมแฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะ
ยังห่างไกลนะ follow กันได้ฮะ
ครับผมนอกจากไอจีแล้วมีเล่นเล่นอย่างอื่นไหมคะ
อ่า Twitter ครับก็ไปที่
Twitter ครับ
K A C H A underscore นะฮะ A F แปด ครับผม
อ๋อถ้าเกิดเป็นเป็น Twitter จะเป็นคชา AF8 ถ้าเป็น
ใช่
ไอ จี จะเป็นคชาโลแบท
ตอนแรกก็ว่าจะตั้งเหมือนกันแหละ แต่พอดีไม่ได้ตั้งเหมือนกันก็เลยไม่ได้ตั้งเหมือนกัน
อ่า <laughs> อันนั้นก็คือเหตุผลแค่นั้นเองเหตุผลแค่นี้เอง
ก็คือไม่ได้คิดมาก่อนไงว่าจะพอมาคิดเอาทีหลังเอามันไม่ทันแล้วนี่หว่ามันคนละชื่อกันไปแล้ว
<laughs> เออแล้วมันแก้ไม่ได้เหรอไม่อยากแก
ไม่รู้เหมือนกัน
้
อยากแก้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้เหมือนกันแก้ยังไง
แต่คือคือคือเหมือนอ๋อคือคือไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่อยากจะให้มันเหมือนกัน
ประเด็นคือไม่รู้
<laughs> ก็คือให้มันเป็นอย่างนั้นไปเลยมันไหนมันก็เป็นมาตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วอย่างนี้คือสามารถดาวน์โหลดเพลงนี้ได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับที่
อ่าที่ไหน
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ฮะ แล้วก็เร็วๆนี้ใน iTunes ก็น่าจะมีให้ดาวน์โหลดกันแล้วติดตามติดตาม
อ่าฮะ แล้วก็เพลงหนึ่งเพลงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของเราแน่นอน
จริงหรือเปล่า
แฟนคลับคชาเยอะมากนะต้องขอบคุณคชาค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วที่คชามามีแฟนคลับคชามา
ก็
follow แอลด้วย
อ๋อ ตรงนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง
ตรงนี้ตรงนี้นะคะก็แบบเขาเขาติดตามเขาติดตามตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบเออคอยแบบมีบอกข่าวมีอะไรด้วยเราก็ติดตาม
ครับผม
ไอ จี ของ Kacha ตลอดนะคะก็ยังไงแบบว่าสุขภาพก็ดูแลด้วยเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะแล้วก็ทำงานเยอะด้วยนอกจากผลงานเพลงตอนนี้ซิงเกิลนี้ออกมา
ครับ ใช่ ครับ ครับ
มีอะไรให้แฟนๆติดตามอีกไหมคะช่วงนี้
ก็ หลังจากซิงเกิลนี้ใช่ไหมฮะก็จะมีซิงเกิลหน้าครับ <laughs> ซึ่ง <laughs> ซิงเกิลหน้านี่จะมีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการทำงานเพลงมากขึ้น
อืม
น่าจะมีการเริ่มเริ่มฝึกเขียนเองหรืออะไรเองแล้วครับผมแล้วก็ในช่วงปลายปีก็จะมีละครเวที
อ๋อ ละครเวทีเป็นเป็นแบบว่ารวม
ครับผม
เอ เอฟ หรือว่าเป็น
อ๋อเปล่าฮะสำหรับเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีละครเวทีเรื่องวาวุ่นสองพันสิบสามไปแล้วแล้วปีเนี้ยก็จะเป็นกรุ๊ปเดิมเป็นเซตเดิม
อ่าอ่าอ่า อ่าแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวให้ติดตามกันแล้วกันนะ
ให้ติดตามแล้วก็จะมีเพื่อนผมจาก AF8 อีกคนนึงมาเล่นก็คือเต๋ามาร่วมก๊วนกันด้วย
อืม อืมหือตอนนี้ต่อก็มีผลงาน
ใช่ฮะ
ล่าสุดละครนะคะแอบดูอยู่เออแล้วก็ยังไงให้คชาฝากซิงเกิลนี้อ้อนแฟนๆหน่อยนะคะให้ขอมาเยอะๆอะไรเยอะๆติดตามกันได้ค่ะ
ครับผม ได้ครับก็ขอฝากซิงเกิลนี้นะฮะแล้วแต่จะคิดฝากไว้กับแฟนๆด้วยแล้วก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ตอนนี้กำลังเดินอยู่ที่สยามด้วยละกันนะฮะซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่สี่ของผมแล้วตั้งใจทำมากๆอยากให้ได้ลองฟังกันดูก่อนชอบไม่ชอบว่ากันอีกทีนึงไม่ว่ากัน
ได้ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็
ลองฟังดูก่อนฮะ
ได้ค่ะคาดว่าจะพอแน่นอน
สาธุ
อยากอยากฟังสดๆสักท่อนได้ไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
<coughs> เช้าด้วยนะ
เช้าด้วยเช้าตลอดเลยครั้งที่แล้วมาก็เช้านะ
มา
อ่ะพร้อมนะ
แค่สายตาก็ชื่นใจมองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยินได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป
โอ้โห
ประมาณนี้
พร้อมมากพร้อมมากวันนี้ก็แอลมีตั้ง topic ให้แฟนๆเขามาตอบเหมือนกันนะว่าว่าเคยไปหลงรักใครไหมแล้วก็คิดไปเองว่าเขารักเรานะคะแต่ว่าไม่ต้องถาม
ครับ
Kacha แล้วแหละเพราะว่าซิงเกิลออกมาแล้วแต่คือซิงเกิลออกมาแต่แต่ก็ต้องถามอยู่ดีว่า
อ่ายังไงยังไง
<laughs> ถามว่า Kacha เนี่ยเคยไหมคือซิงเกิลออกมาแล้วใช่ปะเคยมีประสบการณ์เหมือนในนี้ไหมในเพลงเนี่ย
แบบแบบประมาณว่าไปหลงรักเขาแล้วคิดว่าเขารักเราใช่ไหม
เออ
แป๊บหนึ่งนะเคยแต่ไปหลงรักเขาแต่ไม่ได้คิดว่าเขารักเรานะ
อะไรว่าคิดไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดขนาดว่าเขารักเราแต่คิดว่าแบบเฮ้ยเขาเอออะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
เฮ้ยมีใจให้เหรออะไรประมาณเนี้ย เคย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 ตอนตอนเด็ก
หรอแล้วทำยังไงทำยังไงแบบไปถามเขาเลยไหม
ๆก็ ไม่ไม่ไม่กล้า
แล้วทำไงคะ
<laughs> ก็ไม่ทำยังไงฮะตอนนั้นก็แบบเราก็พยายามแบบตีเนียนเหมือนใน เอ็ม วี เลยไอ้เข้าไปคุยด้วยนู่นนี่นั่นพอเขาคุยด้วยแล้วก็คิดว่าเฮ้ยชัวร์เลยมีใจให้เราแน่ๆอะไรประมาณนี้สุดท้ายเราก็ไม่ได้บอก
ตีเนียน เออ เออไม่ได้บอกเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะจนจนตอนนี้
<laughs> ใช่ ตอนนี้ก็ไม่ได้บอกฮะ
หรอเมื่อกี้เขาโทรมานะ
เหรอโทรมาว่าไงเราแอบฟังอยู่ข้างนอกนะ
<laughs> ไม่เขาก็อาจจะแบบว่าติดตามผลงานของคชาอยู่ใช่ไหมล่ะก็ยังไงขอบคุณคชามากๆนะคะวันนี้ที่มา
อ่า ขอบคุณครับ
อย่าลืมซิงเกิลหน้านะซิงเกิลนะ
โอ้ยไม่ลืม
มามานะ
มามามาครับ
มาแล้วก็บอกมาเจอแอลด้วย
อ่ะได้เลย
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะก็หวังว่าซิงเกิลหน้านั้นน่าจะเป็นอะไรที่แบบแปลกแหวกแนวไปกว่านี้อีกไหม
ขอบคุณครับ ซิงเกิลหน้า
น่าจะมีอะไรที่น่าติดตามแหละเนาะ
จะเป็นตัวตนของผมมากขึ้น
มากขึ้น
มันจะตามใจฉันมากขึ้นนิดนึง
อย่างนี้ตั้งแต่ซิงเกิลแรกที่ออกมาเนี่ย ทรงผมนี่มีคนคิดให้ตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าพอไปเรื่อยๆจนจบเนี่ยจะเป็นทรงที่คชาคิดเอง
ผมความจริงผมไม่ได้ fix เรื่องทรงผมเท่าไหร่นะความจริงเราเราคุยกันตลอดเราปรึกษากันตลอดว่าทรงนี้ดีไหมถ้าแบบมันมันดูแบบเอ้ยมันดูไม่ใช่ทางเราเท่าไหร่เราก็จะมีการบอกกันอยู่แล้ว
อืม เออแต่ว่าเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนทรงผมไหมคะเพราะว่าแต่ละครั้งที่มา คือ
มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
เออมันไม่เหมือนกันน่ะ
มันก็ดีนะครับได้ลองทำอะไรแบบใหม่ๆแก่ไปกว่านี้อาจจะตัดไม่ได้ก็ได้ตรงนี้ใครจะไปรู้เออทำก่อน
<laughs> อย่างอย่างซิงเกิลที่ผ่านมาเนี่ยคือแฟนคลับก็เรียกน้องเห็ด
ครับ
น้องเห็ดน้องเห็ดประมาณซิงเกิลนี้
เออไปคิดเอานะผมยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไร
แต่ว่าซิงเกิลก่อนหน้านั้นก็คือเพิ่งมาเรียกน้องเห็ดตอนซิงเกิลที่แล้วถูกไหมเพราะว่าตัดตัดตัดทรง
ก่อนหน้านั้นนะฮะที่เป็นใช่ทรงกะลาทั้งหลายแหละ
เออทรงกะลาแต่ว่าทรงกะลาไม่มีใครเรียกกะลาแต่ว่าเรียกน้องเห็ด
มีหมดเลยฮะทั้งกะลาทั้งเห็ด <laughs> มีหมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอแต่แฟนคลับคชาน่ารักนะแต่ถ้าเกิดจะให้เห็ดจริงๆคชาลองตัดแบบตรงที่มันแบบเป็นเห็ดตั้งเลยอะ
เอ้ยผมก็ไม่ไหวนะตรงนั้น
<laughs> กล้าไหม ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเหรอเดี๋ยวแกะไปทำไม่ได้นะ
เออโอ้ พักก่อน
พักก่อนนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคชาละกันเดี๋ยวส่งคชาไปพักก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวให้แฟนๆได้ฟังเพลงนี้อีกสักหนึ่งครั้งแล้วก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็สามารถขอกันมาได้เลยเพลงคชาติดอันดับหนึ่งแน่นอน
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้เยี่ยม สาธุขอกันมาเยอะๆฮะขอบคุณครับ
<laughs> ขอให้ติดอันดับหนึ่งนะคะหลายๆคลื่นเลยนะคะแล้วก็ออกอัลบั้มเร็วๆนะคะประสบความสำเร็จในในเรื่องของการงานทุกๆอย่างที่ทำอยู่นะคะ
สาธุ เหมือนมารับพรเลย <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ติดตามตลอดติดตามตลอดนะคะใครที่ชื่นชอบคชาอย่าลืมนะคะกับ ไอ จี ของคชาอีกครั้งหนึ่งคชา
คชา underscore โรแบทครับผม
โอเคได้เลยเดี๋ยวเราลาคชากันด้วยหนึ่งเพลงนี้จากคชาเลยนะคะ
ครับ